การสนทนาของพระมหาสาวกเรื่องปฏิจจสมุปบาท ครั้งหนึ่งท่านพระสารีบุตรกับท่านพระมหาโกฏฐิตะ อยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสี ครั้งนั้นท่านพระมหาโกฏฐิตะออกจากที่หลีกเร้นในเวลาเย็น เข้าไปหาพระสารีบุตรถึงที่อยู่แล้วได้กล่าวคำนี้กับท่านพระสารีบุตรว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร ชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหนอ หรือว่าชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำ ชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือ หรือว่าชรามรณะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่า ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนโกฏฐิตะ ชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ ชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ ชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งชรามรณะจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้ถามอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร ชาติเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหนอ หรือว่าชาติเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำชาติเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือ หรือว่าชาติเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่า ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนโกฏฐิตะ ชาติเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ ชาติเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ ชาติเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งชาติจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้ถามอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร ภพเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหนอ หรือว่าภพเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำ ภพเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือ หรือว่าภพเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่า ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนโกฏฐิตะ ภพเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ ภพเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ ภพเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งภพจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้ถามอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร อุปทานเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำ อุปทานเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่า ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนท่านโกฏฐิตะ อุปทานเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ อุปทานเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้ถามอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร ตัณหาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำ ตัณหาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่า ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนท่านโกฏฐิตะ ตัณหาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ ตัณหาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา พระมหาโกฏฐิตะได้ถามอีกว่าดูก่อนท่านสารีบุตร เวทนาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำ เวทนาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่า ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนท่านโกฏฐิตะ เวทนาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ เวทนาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้ถามอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร ผัสสะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำ เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่า ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนท่านโกฏฐิตะ ผัสสะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้ถามอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร สลายตนะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำ เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่า ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนท่านโกฏฐิตะ สลายตนะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้ถามอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร นามรูปเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำ เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่า ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนท่านโกฏฐิตะ นามรูปเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้ถามอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร วิญญาณเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่า ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนท่านโกฏฐิตะ วิญญาณเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรต่อไปว่า เราทั้งหลายย่อมรู้ทั่วถึงภาษิตของท่านสารีบุตรเดี๋ยวนี้เองอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านโกฏฐิตะ นามรูปเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป อันหนึ่งเราทั้งหลายย่อมรู้ทั่วถึงภาษิตของท่านสารีบุตรเดี๋ยวนี้อีกเหมือนกันอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านโกฏฐิตะ วิญญาณเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ดูก่อนท่านสารีบุตร ก็เนื้อความแห่งภาษิตนี้อันเราทั้งหลายจะพึงเห็นได้อย่างไร ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าอย่างนั้นผมจะกระทำอุปมาให้ท่านฟัง วิญญูชนทั้งหลายบางพวกในโลกนี้ย่อมรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตได้แม้ด้วยอุปมา ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เปรียบเหมือนไม้อ้อสองกำจะพึงตั้งอยู่ได้ก็เพราะอาศัยซึ่งกันและกันข้อนี้ฉันใด ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน กล่าวคือ เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ไม้อ้อสองกำนั้น ถ้าบุคคลดึงเอาออกเสียกำหนึ่งไซ อีกกำหนึ่งก็พึงล้มไป ถ้าบุคคลดึงเอากำอื่นอีกออกไปไซ กำอื่นอีกก็พึงล้มไป ข้อนี้ฉันใด ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน คือเพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้กล่าวว่า น่าอัศจรรย์ท่านสารีบุตร ไม่เคยมีแล้วท่านสารีบุตร เท่าที่ท่านสารีบุตรกล่าวมานี้นับว่าเป็นการกล่าวดีแล้ว ก็แลเราทั้งหลายขออนุโมทนายินดีต่อคำเป็นสุภาษิตของท่านสารีบุตรนี้ด้วยวัตถุสามสิบหกเรื่องเหล่านี้คือ ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งชาติอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งชาติอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งภพอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งภพอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งภพ ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งอุปทานอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งอุปทานอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปทาน ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งตัณหาอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งตัณหาอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งเวทนาอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งเวทนาอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งผัสสะอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งผัสสะอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งนามรูปอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งนามรูปอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งสังขารทั้งหลายอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งสังขารทั้งหลายอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งสังขารทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งอวิชชาอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งอวิชชาอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งอวิชชาด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่า ภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรม ดังนี้แล